ลองลองว่ายังไงพี่
ฎีกา จำคุกสองปีให้รอลงอาญาแต่ปรับปลูก
ทำการเกษตร
ทำการเกษตรครับ
อืม
เนี่ยนี่เนี่ยเลยศาลรุกธรรมดาบุกรุกที่สาธารณะสู้กันสามศาลทั้งสามคนเลย ในส่วนที่เขาจะจะทำประโยชน์ ทำไมผมเข้าไปถึงมีปัญหาถึงติดคุกต้องโคกแบบถนนหนทางเข้าไปอยู่ในที่สาธารณะผมว่าการเกษตรเหมือนกันแต่ผมก็เข้าไปกับศาลสั่งไม่ให้ผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวผมก็ไม่เข้าแต่คนอื่นเขาไปครอบครองแทนผม
อ๋อ
มีต่อมา
อยากให้ไม่เห็นไอ้สภาพตอนนั้นไม่ใช่เหมือนตอนนี้เนอะแทบจะไม่ได้
อ่าแล้วแล้วคนอื่นโดนไหม
เยอะ
ไม่โดนโดนโดนสั
โดนเราคนเดียว
ครับโดนผมคนผมดูแลให้ความช่วยเหลือเขาอ่ะ เมื่อเก้า เก้าพฤษภาคมล่าสุด ก็ ให้ตรวจสอบการเข้าไปบุกรุกนี่ดำเนินการไปถึงไหนแล้ว ร้องว่า
นั่นก็ใช่ใช่ไหม
ใช่หมดเลย
อืม
ของเขาหมด
มีเยอะไหมใช่หมดด้วยบ้านเบิ้ลใช่หมดใช่ไหมนี่
ใช่หมดเลยเลยครับ แต่ก่อนเป็นป่า เห็ดป่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้ว เราบนรับซื้อต้นไผ่ หัวมันเนี่ย แล้วฝั่งนู้นใช่หมดอ่ะ
ครับแต่ว่าทำนา ปีนี้บ้านผมจะทำนาสองครั้งครับ
อืม
ถามผู้ใหญ่บ้านรู้ไหม
อะ
ลองลองถาม
มันไม่คือไอ้พวก แล้วไอ้
ศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินสองปีไม่รอลงอาญา
สองปีตัดสินยังไง
ตัดสินให้จำคุก
ว่า ว่า
ว่าบุกรุกที่สาธารณะทำลาย
สองปีแล้วก็
ครับสองปีศาลอุทธรณ์ มาเหลือหกเดือน
โอ้
ศาลฎีกา ปรับ ห้าพัน บาท รอลงอาญาสองปีครับ
โอ้แล้วคนอื่นล่ะนี่นี่
ครับ คนอื่นไอ้
ในกรณีนี้ล่ะ
มีมีอยู่อีกสองรายจำคุกคนละหกเดือน
อืม
ลงอาญาก่อนไหม
ไม่ไม่รอ
ไม่รอ
อันนั้น ติดเลยทั้งศาลทั้งศาลชั้นต้นศาลฎีกา
แล้ว เออแล้วพื้นที่เดียวกันนี่ล่ะ
พื้นที่เดียวกันนี่แหละครับ
เออเอาเราฟังนิดหนึ่งเป็นยังไง ทำไมเขาสร้างได้
เออก็ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมเขามาสร้างได้แต่ผมเน่ะเขาห้ามเข้ามาบุกรุกมามาถือครองพร้อมบริวารเข้ามาไม่ได้ ให้เขามาตรวจสอบที่เขามามาสร้างนี่เขา
นะ ว่า
มีหลักฐานพอ ทำไมถึงมาสร้างได้ในในที่ดินสาธารณะ
เออ แล้วทำไม ทำไมทำไมพี่
ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดี
ครับทำไมถึงไม่ได้ แจ้งดำเนินคดีกับผู้ที่เข้ามาบุกรุกแล้วทำไมผม ถึงมีข้อหาบุกรุก
คือจริงๆตั้งแต่ผมรู้ตอนแรกว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นที่สาธารณประโยชน์นี่ผมยังมองในแง่ที่ว่า เทศบาลตำบลชำนิเขาจะดูแลทั้งทั้งทั้งแปดหมู่บ้าน ของตำบลชำนิ ก็ว่าในส่วนตรงนั้นจะมีผู้เข้าไป ครอบครองทำประโยชน์อยู่ประมาณห้าสิบครัวเรือน นะครับแต่ว่าจะไปครอบครองมาตั้งแต่พศไหนอะไรอย่างไรนั้นผมไม่ชัดเจนนะครับก็ต้องต้องต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าผมก็มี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 แนวทางในการที่ว่าจะดำเนินการในเรื่องของการจัดสรรที่ดิน นะครับเพราะคิดว่า ถ้าเราไป แจ้งความบุกรุกอะไรต่างๆดำเนินคดีกับชาวบ้านที่เขาอยู่มานานผมว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งมันก็ต้องสำรวจตรวจสอบพื้นที่ พื้นที่ให้มันชัดเจนว่า ไอ้ตรงไหนมันคือมันอยู่ในที่สาธารณประโยชน์หรือไม่ เพราะที่สาธารณประโยชน์แปลงนี้มันจะครอบคลุมสองตำบลสองอำเภอ คือตำบลชำนิอำเภอชำนิกับตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองอ๋อเพราะว่าไอ้ตรงนี้คือผมผม ก็ว่ามันประเด็นการร้องเรียนมันคนละคนละประเด็นกันตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ร้องครับที่ว่าทำไมทำไมไปโดนเล่นงานสามคนแล้วทั้งที่มีอยู่ห้าสิบกว่าครัวนะเขาไม่ได้อยู่ในประเด็นการร้องเรียน นะครับแต่ว่า ผมก็ยังสงสัยว่าถ้าเขาโดนแค่สามคนตอนขึ้นศาลทำไมเขาไม่ยกตัวอย่างไม่ไปยกขึ้นมาเป็นข้อต่อสู้ใช่ไหมว่าเอ้ยก็มันอยู่กันตั้งห้าหกสิบคนเนี่ยทำไมมา ว่าผมแค่สามคนในเมื่อผมผิดสามคนไอ้ ที่เหลือมันก็น่าจะมีส่วนที่ว่าไม่ถูกต้องถูกไหม มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะผมว่านะคือโดยวิสัยคนเนี่ยพูดถึงว่าถ้าโดนโดนคดีขึ้นมาเนี่ย คงไม่คงไม่คงไม่ยอมเปียกน้ำคนเดียวอะครับ